มาดูกันต่อที่ข้อ สิบหก เลยค่ะ สำหรับข้อนี้ก็เปลี่ยนอารมณ์จากข้อที่ผ่านๆมา ข้อที่ผ่านๆมานี่เป็นโจทย์ยาวเหยียดเลยใช่ไหมคะ อ่านนานมากกว่าจะจบ ข้อนี้นี่ก็อ่านแป๊บเดียวก็จบแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็มาช่วยกันทำเลย ข้อ สิบหก เขาให้เราหาค่า x เมื่อ root x บวกหนึ่งบวก root x บวกหก มีค่าเท่ากับ ห้า นั่นเอง สำหรับข้อนี้ก็เป็นการแก้สมการเพื่อหาค่า x นะคะ สำหรับข้อนี้พี่จะขอย้าย x บวกหนึ่ง ไปไว้อีกฝั่งหนึ่งก่อนแล้วกัน ถ้าย้ายไปฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่ x บวกหก ใช่ไหมคะ root x บวกหก ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็น ห้า ลบ root x บวกหนึ่ง จากนั้นพี่จะขอทำการยกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการ เพื่อให้ x ที่อยู่ใน root เนี่ยออกมานอก root ได้นั่นเองค่ะ x บวกหก ใส่ root อยู่และยกกำลังสอง ผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็น x บวกหก ค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของสมการจะเห็นว่ามันเป็นตัวเลขลบแล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่แบบนี้ มันก็ไม่ต่างจาก a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ค่ะ ซึ่ง a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ย ค่าของมันก็คือ a กำลังสองลบ สอง เอ บี บวก b กำลังสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะต้องแทน a เป็น ห้า แล้วก็แทน b เป็น root x บวกหนึ่ง แล้วลองมาแทนค่ากันดูนะคะ มันจะออกมาเป็นหน้ากำลังสอง ซึ่งก็คือ ห้ากำลังสอง ลบ สอง หน้าก็คือ ห้า หลังคือ root x บวกหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็บวกด้วย root x บวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ค่ะ มาช่วยกันคิดเลขกันต่อเลย ห้ากำลังสองได้ ยี่สิบห้า ตัวนี้เอา สองคูณห้าได้ สิบ แล้วก็ที่เหลือติด root เอาไว้ ตัวนี้ root x บวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง ถอด root ออกมาก็จะได้ x บวกหนึ่ง ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเรามาคิดเลขกันต่อ เราจะได้ออกมาว่าฝั่งนี้ ยี่สิบห้า บวกหนึ่ง เป็น ยี่สิบหก x ก็บวก x แล้วก็เหลือลบ root สิบ x บวกหนึ่ง เอาไว้แบบเดิม ฝั่งนี้ก็เหลือ x บวกหก เหมือนเดิม จากนั้นพี่จะขอย้าย ตัวนี้ไปไว้ฝั่งนู้น แล้วย้ายทุกตัวตรงนี้มาไว้ฝั่งนี้นะคะ ลบสิบ รูท x บวกหนึ่ง ย้ายไปฝั่งนู้นก็จะกลายเป็นบวกสิบ รูท x บวกหนึ่ง ฝั่งนี้ ยี่สิบหก บวก x อันนี้ x บวกอยู่ก็ย้ายมาลบ x หก บวกอยู่ก็ย้ายมาเป็นลบหก x ลบ x เหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ ยี่สิบหก ลบหก ยี่สิบหก ลบหก ก็คือ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเหลือ สิบ รูท x บวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ จะเห็นว่าถ้าพี่ย้าย สิบ มาหาร ยี่สิบ ส่วน สิบ จะเหลือแค่ สอง เพราะฉะนั้นฝั่งนี้เหลือ สอง ฝั่งนี้คือ รูท x บวกหนึ่ง เมื่อเห็นแบบนี้ก็ชัดเจนเลยว่าเราควรจะยกกำลังสองทั้งสองข้างอีกครั้ง เพื่อที่จะทำให้ x ตัวนี้หลุดออกมานอกรูทได้ รูท x บวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองออกมาเป็น x บวกหนึ่ง สองกำลังสองคือสี่ เราจึงได้สมการ x บวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับสี่ออกมา x บวกหนึ่ง เท่ากับสี่ x เดียวก็เท่ากับสี่ลบหนึ่ง หรือก็คือสามนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่าของ x ก็คือสาม แต่ว่าการทำโจทย์ประเภทนี้ พี่อยากให้น้องๆแทนค่า x กลับเข้าไปในสมการเพื่อเช็คดูว่า ในรูทของเราไม่ติดลบ และเมื่อแทนลงไปแล้วเนี่ยก็เป็นจริงด้วย เราลองมาช่วยกันแทนค่าดีกว่าค่ะ ถ้า x เป็นสาม อันนี้จะออกมาเป็นรูทสามบวกหนึ่ง ตัวนี้จะออกมาเป็นรูทสามบวกหก คิดเลขค่ะ สามบวกหนึ่งก็คือสี่ สามบวกหกก็คือเก้า รูทสี่ก็คือสอง รูทสาม รูทเก้าก็คือสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ตรงกันกับโจทย์เลย แปลว่าข้อนี้ x เท่ากับสาม เป็นจริงค่ะ ก็เลยตอบ x เท่ากับสาม เลย สำหรับโจทย์ข้อนี้ก็เป็นตัวอย่างการแก้สมการที่มี x ติดอยู่ในรูทแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าน้องๆเจอโจทย์แบบนี้ ความจริงน้องๆสามารถยกกำลังสองทั้งสองข้างไปตั้งแต่แรกเลยก็ได้ แต่ว่าการทำแบบนั้นจะทำให้น้องๆต้องคิดเลขเยอะ เพราะว่าน้องๆลองจินตนาการดูนะคะ ถ้าสมมุติว่าพี่เอาตัวนี้บวกตัวนี้ที่บวกกันอยู่เนี่ย ยกกำลังสอง ต้องแทนค่าหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหมคะ หน้ากำลังสองกับหลังกำลังสองเนี่ยไม่มีปัญหา เพราะว่าก็ยกกำลังสองก็คือเอารูทออกไปได้เลย แต่ว่าตัวที่เยอะก็คือตัว สอง เอ บี นั่นเอง มันจะทำให้ตัวเลขมันเยอะ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยแนะนำให้ย้ายรูทตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยไปไว้อีกฝั่งหนึ่งของสมการเสียก่อน พอย้ายเสร็จแล้วก็ค่อยยกกำลังสองทั้งสองข้าง จากนั้นเมื่อยกกำลังสองเสร็จคิดเลขเสร็จ ถ้าสมมติว่ายังเหลือรูทติดอยู่แบบนี้ ก็ลองยกกำลังสองดูอีกสักรอบ ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะได้คำตอบออกมาเองค่ะ
ขอพักเดี๋ยวนึงเนาะ